โอ้โห ปีใหม่ปีนี้ก็ อบอุ่นเหมือนเดิมครับ เก้าก็กลับบ้านไป ทำบุญกับครอบครัวไปสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็ได้เจอกับญาติๆก็อบอุ่นเหมือนเดิม แล้วก็เอ่อหวังว่าแฟนๆทุกคนจะได้เที่ยวอย่างเต็มที่นะครับ ปีใหม่ก็เป็นขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับ happy กับปีมังกรทองนะครับ
มาที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะได้เห็นอะไรผลงานอะไรของก้าวหน้าบ้าง
ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเก้าก็มีผลงานให้กับทุกคนได้ดูเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อย่างเอ่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะมีละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้ายครับ ทางไทย พี บี เอส นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันวิภานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่อง Meeting Again ขยับหัวใจมาใส่จังหวะทางไทย พี บี เอส เช่นเดียวกันครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องแสงแรกรักนะครับ ทาง YouTube พี ที จี Entertainment ครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามีอีกหลาย ๆ เรื่องเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรื่องลางสังหรณ์เดี๋ยวรอกลับมาดูกันดีกว่าว่าชาติจะเป็นยังไงนะครับ ทางช่อง สาม ครับ แล้วก็ YouTube ของ Idol Factory ครับ
ก็คือ on ในปีนี้หมดเลย
โหในปีนี้ยาว ๆ เลยครับ มีผลงานทุกคนได้ดูกันหลายเรื่องมากฮะ
ไม่งงกับบทตัวละครเหรอ
โอ้ ก็ ไม่งง <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็มีช่วงที่ถ่ายซ้อนกันบ้างอะไรเงี้ย แต่เราก็ เน้นทำการบ้านเอาฮะ เน้นทำการบ้าน แล้วก็ทำการบ้านให้หนัก เข้าใจตัวละครให้มากอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ สองพันยี่สิบสี่ ได้เห็นก้าวหน้าแบบข่าว
เอางี้ดีกว่า คือ สองพันยี่สิบสี่ อยากเสิร์ฟความสนุกให้คนดูในหลาย ๆ รูปแบบเลย ทั้งตัวร้ายจากลางสังหรณ์หรือว่า อาจจะเป็นเด็กน่ารักน่ารักใส ๆ บ้าง มีเต้นบ้าง มีอะไรอย่างเงี้ย อยากเสิร์ฟความสนุกให้กับแฟน ๆ ครับ
แต่กระแส feedback ลางสังหรณ์ดีมากแบบตัวละครเราเป็นไงบ้างกระแส
โห ขอบคุณแฟน ๆ มากที่ชอบ หรือจะเกลียดก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณที่ที่ ที่อินกับบทชาติดีกว่า
ประสบความสำเร็จไง
ถือว่าประสบความสำเร็จครับที่แฟน ๆ ชอบครับ
ให้ก้าวหน้าฝากผลงาน
ได้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเก้านะครับ ในทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปีต่อ ๆ ไปเลยนะครับ ก็ขอฝากติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียในทุกทุกช่องทางของเก้าเลยนะครับ เค เอ โอ ดับเบิลยู เอ็น เอ เอช ครับ